ตบตบทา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 ตบตบ ทาเพื่อกลบริ้วรอยด่างดำ ตบตบทาทาเอาทาทาตบตบ ทาเพื่อกลบริ้วรอยหมองคล้ำ แป้งดีๆควรใช้เป็นประจำ Deraey ผลิตภัณฑ์ชั้นนำ สินค้าดี ดร.เอการันตี
คุณผู้ชมคะวันนี้บอกเลยนะคะ แป้งกันแก่ในตำนานมาแล้วค่ะ หน้าพังฟังทางนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยล่องลึก ฝ้ากระจุดด่างดำใบหน้าหมองคล้ำจบทุกปัญหาผิวนะคะ กับแป้งกันแก่ที่คนรอคอยจาก Deraey ค่ะ และแป้งของเขาใช้ดีมากๆนะคุณผู้ชมยอดขายถล่มทลายค่ะ ตอนนี้พุ่งทะยานสู่ 10 ล้านตลับแล้ว เนื่องจากว่าแป้ง Deraey แป้งไดมอนด์ตลับนี้นะคุณผู้ชมมีคุณสมบัติในเรื่องของเนื้อเนียนละเอียดมาก ช่วยพรางปัญหาผิว บางเบาไม่ตกร่อง คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้เป็นอย่างดี และวันนี้ 60 สายแรกที่โทรมาทันที่ MV Mall ดร.เอมีอะไรพิเศษให้กับคุณผู้ชมคะ
รับเพิ่มไปเลยครับกับสร้อยคอสีทอง 24K เคลือบแก้ว ลายปีเสียเรียกทรัพย์ เรียกความรวย เรียกความสำเร็จ เรียกความรักความสมหวัง 1 เส้นรับไปเลยครับ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ โปรโมชั่นพิเศษโทรมาให้ทันวันนี้จัดหนักจัดเต็ม โทรด่วนนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัด